และแล้วโค้ชเท่งก็เข้าเกมแล้วนะครับน้องๆทุกคนครับนี่ก็คือสุดยอดแห่งตำนานแข้งทองนะฮะดูครับอย่างเท่เรามาดูวิธีรับโค้ชเท่งกันครับวิธีการรับโค้ชเท่งเนี่ยง่ายๆเลยนะครับคือแค่เรา login เข้ามาในเกมจะมีสองแบบก็คือโค้ชเท่งแบบสี่วันนะครับกับโค้ชเท่งแบบสองปีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ทุกคนทำภารกิจนี่นะฮะกดมาตรงนี้เลยนะครับเท่งเถิดทัวร์ไปเข้ามาแล้วก็สามารถ login ให้เรียบร้อยนะฮะและรางวัลเนี่ยดูได้เลยครับทำตามภารกิจได้เลยครับเนี่ยฮะมีภารกิจตามวันที่ที่เขาให้ทำเนี่ยเราทำไปให้หมดเลยนะครับกดเข้ามาเนี่ยไม่ยากนะเขาจะเขียนเลยว่าทำอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะดูว่าเราตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยสามารถที่กดตรงแผนที่โลกได้เลยนะครับถ้าเราทำครบสิบห้า quest เนี่ยก็จะสามารถรับ grand reward ของพี่เท่งโค้ชเท่งเนี่ยได้เลยอย่าลืมครับไปรับกันเยอะๆครับกับโค้ชเท่งจาก เอฟ ซี ออนไลน์ครับผม